กลับมาติดตามกันในเบรกสุดท้ายนะครับของรายการ Business View นะครับวันนี้คุยกันเกี่ยวกับธุรกิจนะครับสินค้าตกแต่งบ้านและสวนที่ทำมาจากหินทรายนะครับหินทรายบายโชควราคุยกับพี่แนนต่อนะครับพี่แนนครับเห็นบอกว่าจะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะครับแล้วก็จะมีการวางแผนไว้ไหมครับว่าเราจะมีการพัฒนาในด้านไหนยังไงบ้าง
อันดับแรกที่พี่วางแผนไว้อะนะคะพี่จะพัฒนาในเรื่องของน้ำหนักก่อนละ
ครับ ครับ
น้ำหนักแล้วก็เรื่อง packing
อืม
แล้วก็เรื่องดีไซน์
ครับ
3ตัวค่ะค่ะก็อย่างเช่นตัวน้ำหนักเนี่ยอย่างที่ทราบกัน
ครับ
งานดีไซน์ค่อนข้างจะน้ำหนักเยอะ
จะค่อนข้างหนักมากเลยนะฮะ
หนักใช่ทีเนี้ยพี่แนนก็เลยมีความคิดว่าอยากจะหาหน่วยงานที่เข้ามาช่วยหน่วยงานราชการอะนะคะ
ครับ อืม
เข้ามาช่วยสนับสนุนในเรื่องของ คือเหมือนกับว่ามาช่วยเรา หาวิธีการ
หาวิธีการนะครับที่จะทำให้
ใช่ ว่าเอ๊ะทำยังไงให้น้ำหนักมันเบาทำยังไงให้มันขนย้ายได้ง่ายขึ้น
ครับ ครับนะตอนนี้มองไว้ที่ไหนยังไงบ้างไหมครับ
เวลา move มัน move ยาก ตอนนี้พี่แนนกำลังมอง อันนี้ยังไม่ได้หาข้อมูลนะคะแต่ว่าคิดไว้ว่าจะเข้าไปปรึกษาที่มทสดูนะคะพอดีมันอยู่ใกล้บ้าน
ครับ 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 ครับ
ค่ะแล้วก็จากล่าสุดที่เข้ามาอบรมของกรมส่งเสริม
ครับ
สำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมอะตอนนี้ก็ถ้ามีเวลาก็อยากจะเข้าไปขอคำแนะนำจากเขาด้วยเหมือนกันว่ามีหน่วยงานไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริงๆต้องบอกว่ามีหลายหน่วยงานของทางราชการนะครับที่สนับสนุนผู้ประกอบการ
อืมค่ะค่ะ ค่ะ
ให้ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับของตัวเองมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเอาล่ะนะครับเราวางแผนอนาคตต่อไปของธุรกิจเราได้ยังไง
วางแผนไว้พี่เนนอยากขยายตลาด
ครับ
นะคะณตอนนี้เราอยู่เฉพาะในประเทศแล้วก็ต่างประเทศก็ไม่กี่ที่อย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าพี่แนนอยากขยายตลาดให้มันกว้างขึ้นก็ตอนนี้กำลังวางแผนกำลังติดต่อกับ
ครับ
ตัวแทนจำหน่ายของ ต่างประเทศอยู่
ครับ
นะคะอย่างใกล้ๆบ้านเรานี่แหละอย่างประเทศลาวอะไรเงี้ยค่ะก็กำลังติดต่อกับเขาอยู่ว่าเขาสามารถนำสินค้าเราไปนำเสนอต่อได้ไหม
อืม ครับ ครับ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะเพราะล่าสุดเนี่ยจากที่ทราบ แถวโซนบ้านประเทศที่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยเขากำลังขยายเรื่องการก่อสร้างค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
กำลังอยู่
ก็เป็นโอกาสดี
ใช่ใช่ค่ะ
นะของธุรกิจนี้นะครับ
ค่ะ
ที่เป็นหินทรายตกแต่งบ้านและสวน
ค่ะ
นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเองตอนนี้ตลาด ภายในอาเซียนนะครับที่จะเป็น AEC กันในปี 2558เนี่ยนะครับนะมองไว้ว่ายังไง
ค่ะ ค่ะค่ะ พี่ว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก
ครับ
อย่างที่บอกอะค่ะว่า เริ่มขยายตัวในเรื่องของก่อสร้างในเรื่องของการตกแต่งโรงแรมอะไรเงี้ยค่อนข้างจะผุดขึ้นมาเยอะ
ครับ
มันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะให้เราแทรกเข้าไปตรงนั้นได้
อืม
พี่แนนว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก
ครับ
ค่ะ
ย้อนถามกลับไปฮะตลอด10ปีที่ผ่านมานะครับของธุรกิจเนี่ยนะครับนะที่พี่แดนดำเนินการมาเนี่ยมีปัญหามีอุปสรรคเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ปัญหาอุปสรรคก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัว น้ำหนักนี่แหละอย่างที่บอกแล้วก็ในเรื่องของตัวขนส่งอะค่ะ
ครับ ครับ
มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการขนส่งอยู่ค่ะว่าบางที่บางจุดเนี่ยเราไปยังถึงยังไม่ได้อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
อือฮึ ครับ ก็คือปัญหาอยู่ที่ผลิตภัณฑ์
ใช่ผลิตภัณฑ์น้ำหนักมากใช่
นะน้ำหนักมาก ค่าขนส่งก็สูงตามไปด้วย
ใช่ใช่ใช่
ทำให้ราคาที่เราขายก็สูงไปด้วยเช่นเดียวกัน
สูงขึ้นไป ใช่ใช่มันนี่คือปัญหาอยู่ค่ะ
อืม ในเรื่องการทำตลาดล่ะครับ
ในเรื่องของการทำตลาดเหรอคะณตอนนี้พี่แนนก็อย่างที่บอกค่ะก็ พยายามทำตลาดก็ในเรื่องของเรา อาศัยอินเทอร์เน็ตก่อนอันดับแรกนะคะแล้วก็
ครับ
ติดต่อกลับไปหาลูกค้าเก่าๆ
ครับ
เพื่อให้เขาแนะนำกับเราต่อนะคะแล้วก็ พอดีพี่แนนของพี่แนนมันมีผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกนิตยสารด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง
ครับ อื
ค่ะ
ม
นิตยสาร ระบุได้ไหม
ได้ครับ
Home Decor นะคะพอดีเราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่อย่าง
อ๋อ ครับ
เป็นซีเมนต์ขาว
ครับ
เขาก็พอดีสินค้าเรามันค่อนข้างจะเข้าเกรดนิดนึงเขาก็ตัวนี้เขาก็เลยนำสินค้าเราไป present ให้ก็ปี52ปี53
อืม
54
ครับ
ค่ะที่เราได้ลงนิตยสารฟรีค่ะค่ะ
ครับ ซึ่งก็ได้รับความสนใจนะครับจากลูกค้ามากยิ่งขึ้น
ใช่ ใช่ เริ่มเป็นที่รู้จักของลูกค้ามากขึ้นค่ะค่ะ
ครับ นะพี่แนนครับช่วยให้ความรู้กับผมหน่อยนะฮะแล้วก็กับคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าจริงๆวิธีการเลือกซื้อนะครับผลิตภัณฑ์ที่เป็นหินทรายตกแต่งบ้านและสวนอย่างเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ควรจะมีการเลือกยังไงครับ
ถ้าลักษณะการเลือกเนี่ยหนึ่งต้องเลือกสไตล์ที่เราชอบก่อนอะนะคะเพราะว่าถ้าเลือกไป
ครับ
อ่า ไม่ชอบมันก็นะเรื่องความพอใจนะคะเลือกสไตล์ที่เราชอบแล้วก็เรื่องของ
อืม ครับ ครับ
คุณภาพเรื่องของ
ครับ
ความละเอียดของตัวเนื้องานว่าเป็นแบบไหน
บางทีต้องบอกอย่างนี้นะครับสินค้าลักษณะอย่างเนี้ยเราอาจจะเห็นมีการวางขายตามท้องถนนข้างทางทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ท้องตลาดใช่ ค่ะค่ะ
ก็เยอะมากเลยเราก็จะไม่รู้ว่านะครับสินค้าลักษณะนี้นะครับคุณภาพดีไหมสินค้าที่เราไปเห็นอยู่อย่างเงี้ยนะคุณภาพมันเป็นยังไงเนี่ยเรามีวิธีการที่จะสังเกต หรือว่าทดสอบกันง่ายๆไหมครับ
เออ อันดับแรกเลยนะคะดูความละเอียดของเนื้องานนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่างานหินทรายเนี่ยอย่างตัวเนี้ยอันเนี้ยพี่เนี่ยทำ
ครับ
texture มาเป็นหน้าธรรมชาติมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
ครับ
แต่ถ้ามันเป็นงานหินทรายออกแนว modern เลยเนี่ยความละเอียดของเนื้องานเนี่ยมันจะเห็นเม็ดทรายเลยค่ะ
คือจะต้องเห็นเม็ดทราย
ใช่เห็นเม็ดทรายแล้วเม็ดทรายจะต้องเยอะกว่าปูน
อืม
มันจะดูออกมาเป็น texture งานหินทราย
ครับ
แต่ถ้าเป็นเนื้อทรายที่ไอเนื้อปูนที่เยอะกว่าทรายนะแปลว่าไม่ใช่ละ
อ๋อ
อาประมาณเนี้ยค่ะอันนี้แค่เบื้องต้นคร่าวๆแต่จริงๆแล้วถ้าลูกค้ากลุ่มเนี้ยเขาก็
ครับครับ
จะสังเกตกันง่ายอยู่อะค่ะว่างานตัวไหนมีคุณภาพเก็บรายละเอียดดีไหม
ครับ อือฮึ
ทรงได้ไหมรูปแบบได้ไหมอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
อา
ค่ะ
อ๋อนะครับก็ใช้วิธีการพิจารณา
ค่ะ
ตามลักษณะงานอะนะครับ
ค่ะใช่
ถึงแม้จะเป็นงาน handmade
ใช่
นะแต่เราก็สามารถที่จะดูคุณภาพนะครับได้จากรายละเอียดต่างๆอย่างพี่แนนเล่าให้ฟังนะครับสมมุติว่าเราซื้อนะครับสินค้าต่างๆเหล่านี้ไปแล้วเนี่ยจะมีวิธีการดูแลนะรักษาเขายังไงไหมครับ
ค่ะค่ะ อย่างเช่นตัวถ้าเป็นตัวอย่างตัวเนี้ยนะคะ
ครับ
ตัวนี้เป็น นาโนน้ำผุด
ครับ
นะคะตัวเนี้ยการดูแลรักษาเนี่ยก็คือถ้าเราใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็อาจสามารถทำความสะอาดเขาได้อะค่ะโดยการเอาแปรงถูผ้าทั่วๆไปเนี่ยค่ะมาขัดเขาได้เหมือนกันก็คือสามารถทำความสะอาดได้
ครับ ครับ อืม ครับ
ค่ะค่ะ
พูดถึงเรื่องของกลยุทธ์ด้านราคาบ้างล่ะครับเราราคาเรานี่เป็นยังไงครับ
ของพี่แนนเนี่ยคือต้องบอกก่อนอะนะคะว่าราคามันมีหลายระดับ
ครับ
อะนะคะถ้าเป็นแบบว่าอยู่ที่ volume ด้วย
อือฮึ
นะคะอยู่ที่ดีไซน์ด้วยอยู่ที่ความต้องการของลูกค้าด้วยว่าอย่าง ลูกค้าต้องการชิ้นเดียวนะ
ครับ
ราคาก็อาจจะต้องปรับกันอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรื่องของราคาเนี่ยมีหลาย
อืม
step อยู่เหมือนกัน
หลาย step หลายระดับนะครับจริงๆก็เป็นหลักการนะครับ
ใช่หลายระดับมาก ค่ะ
ตลาด
ค่ะ
ที่เราเข้าใจกันอยู่ว่าถ้าคุณต้องการชิ้นเดียว
ค่ะ ค่ะ
ในโลกนะครับแล้วก็ให้ทางบริษัทได้ผลิตให้เนี่ยนะครับก็จะต้องค่อนข้างจ่ายในราคาที่สูงนะครับแต่ถ้ามีออเดอร์นะครับจำนวนมากๆก็สามารถจะลดต้นทุนแล้วก็ลดเรื่องของราคาได้
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
นะครับ ถ้าเผื่อว่านะครับมีลูกค้าสนใจจริงๆนะครับอยากจะให้ทางพี่แนนเนี่ยได้ผลิตนะครับชิ้นเดียวในโลกนี้ทำไหมฮะ
ทำค่ะเรายินดีค่ะเพราะว่าของพี่แนนเนี่ยรับทำตามออเดอร์อยู่แล้ว
อืม ครับ
ค่ะเรายินดี
เคยมีลูกค้าอย่างนี้ไหมครับ
ณตอนนี้ยังค่ะ
อืม
ยังแต่ว่าจะมีลูกค้าที่แบบเป็นกลุ่มโรงแรมเนี่ยเขาก็จะบอกว่า สมมติว่าอันเนี้ยเป็นแบบของเขา
ครับ
ก็คือห้ามผลิตให้ใครเราก็จะไม่ผลิตเราก็จะผลิตให้เขาอย่างเดียว
อ๋อ
มันจะเป็นลักษณะแบบนี้อะค่ะก็คือต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าด้วย
ครับ เราต้องซื่อสัตย์ด้วย
อันนี้สำคัญมาก
ไม่ใช่ว่าผลิตให้โรงแรมนี้
อันนี้สำคัญมากๆค่ะ
เสร็จปุ๊บมีโรงแรมอื่นมาทำมาสั่งอีกแล้วก็ผลิตอย่างนี้ให้อีกโรงแรมหนึ่งไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะไม่ได้ถ้าลูกค้าเขาบอกเลยนะคะว่าเออของผมอันเดียวนะอะไรเงี้ยของเขาเจ้าเดียวเนี่ยเราก็
ครับ
จะต้องตามนั้น
ครับ
ค่ะ
ครับน่าสนใจ
แต่ถ้ากรณีว่าลูกค้าไม่ได้ระบุอะไรเงี้ยเราก็โอเคทำได้อะไรเงี้ยค่ะค่ะ
ครับ ครับ การทำงานนะครับในธุรกิจ หินทรายตกแต่งบ้านและสวนนะครับตลอด10ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีข้อคิดในการทำธุรกิจดำเนินธุรกิจยังไงบ้างครับ
ข้อคิดเหรอคะอันดับแรกเลยนะอย่างที่บอกเมื่อกี้อะค่ะความซื่อสัตย์กับลูกค้าสำคัญมาก
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ต้องใส่ใจ ใส่ใจกับธุรกิจใส่ใจกับลูกค้าใส่ใจกับทุกขั้นตอนในการทำงาน อะนะคะพี่แนนคิดว่าอย่างนั้น
ครับ
ค่ะ
มันก็จะสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้
ประสบความสำเร็จได้ใช่
ครับอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนะที่ชมอยู่ตอนนี้ไหมครับ
ค่ะใช่ ก็น่าจะในเรื่องของการ กลับมามองหาเริ่มทำธุรกิจ
ครับ
นะคะว่าเออถ้าสมมติว่า อย่างที่ของพี่แนนทำงานประจำอยู่แล้วก็เปลี่ย
ครับ
นความคิดอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งอะนะคะที่เป็นตัวอย่างให้คิดว่าเออเราอาจจะไม่ได้ต้องนั่งทำงานประจำละอาจจะมีอะไรที่เราสามารถจะจับมาเป็นธุรกิจได้ก็ลองค้นหาดูอะ
ครับ การทำธุรกิจต้องมีความจริงใจนะครับพี่แนนครับแล้วถ้าเผื่อว่านะครับลูกค้าที่สนใจงานสินค้าจากพี่แนนเนี่ยนะครับติดต่อได้ที่ไหนยังไงครับฝากคุณผู้ชมเลยครับ
ค่ะ อ่า ก็คือของเรานะคะหินทรายบายโชควรานะคะสามารถติดต่อได้ เบอร์นะคะ 0818276428 นะคะแล้วก็ที่อยู่ก็เป็นเลขที่ 128 หมู่ 12 ตำบลละลมใหม่พัฒนาอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ครับ
ค่ะ
สนใจผลิตภัณฑ์นี้ดูผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้
เว็บไซต์ก็ได้ใช่ค่ะ www.hinsaicwr.com ค่ะ
ที่เว็บไซต์ไหนครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับแล้วก็ในมุมมองที่เราได้มีการพูดคุยกันนะครับตลาดในการตกแต่งบ้านและสวนกำลังเติบโตนะขึ้นอย่างมากมายทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัจจัยมาจากการที่เศรษฐกิจนะครับเริ่มดีขึ้นหรือว่าการรวมกลุ่มกันของประเทศในสมาชิกนะครับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็ตามนะครับตลาดกำลังรอคุณอยู่ดังนั้นใครที่กำลังตัดสินใจหรือว่ากำลังมองหาธุรกิจนะครับสามารถที่จะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆอย่างนี้ได้ข้อคิดอย่างหนึ่งจากการพูดคุยกับพี่แนนนะครับในการเริ่มต้นธุรกิจเราต้องรู้จักธุรกิจของเราต้องรู้จักสินค้าของเราเป็นอย่างดีจึงจะสามารถนะครับให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถามกับลูกค้าได้และที่สำคัญนะครับจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จต้องมีความจริงใจวันนี้ขอบคุณพี่แนนนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะค่ะ
วันนี้นะครับรายการ Business View นะครับหมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะครับเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ